สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำวิธีการขัดลอฟของผมนะครับ ว่าแกะแบบออกมาแล้วเนี่ยจะได้ให้ฟองอากาศมันหายแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเกลี่ยปูนให้มันเหมือนลอฟมากที่สุดนะครับ อันนี้ครับแกนนี้ผมก็ถอดแบบออกตะกี้นี้เวลาถอดแบบออกมาแล้วมันก็จะมีฟองอากาศแบบนี้นะครับ มันบเรียบนะครับ ฟองอากาศ พอคัดเสร็จมันก็จะเป็นเหมือนฝั่งนี้ อันนี้คัดลอฟแต่ยังไม่แห้งเดือนะครับ เดี๋ยวผมบอกวิธีกัน ปูนที่ใช้คัดลอฟนะครับ ถ้าใครมีงบนัก ใครที่มีงบนักนะครับ สามารถซื้อปูนลอฟมาผสมน้ำแล้วก็คัดได้เลย แต่ว่าวิธีง่ายๆที่ผมใช้ก็คือเอาปูนปอร์ตแลนด์นั่นนะผสมน้ำครับไม่ต้องผสมทรายนะ ปูนปอร์ตแลนด์ผสมน้ำนึกให้มันเหนียวๆแล้วก็ใส่ถุงมือยางเนี่ยขวดแล้วก็ลูบลูบลูบไปตีฟองอากาศนะครับ เดี๋ยวผมย่างพออันหูใหญ่ๆเขาก็ขวดโม่หนักๆหน่อยตอนทำใหม่ๆนี่ มีลูกค้ามาซื้อ เขาก็แนะนำมานะครับ บอกว่าถ้าคัดถ้าเรียบแหมน้อย มันก็จะงามเนาะตอนนั้นเขาก็คัดบะจางเด้อได้วิธีจากพี่เขยนะครับ <laughs> ขอบคุณจะนัก มาบอกวิธีคัด คัดมันกระถางคัดลอฟกระถางนะครับมีหูใหญ่มีหูหนึ่งก็ปิดไปแบบนี้ก่อนความจริงสไตล์ผมที่ผมชอบนะเหมาะยากครับ ถ้าแห้งมามันจะสวย ถึงขั้นตอนนี้แล้วเขาปาดลบหูฟองอากาศเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใช้ฟองน้ำจุบน้ำแล้วก็พรมน้ำไปตีปูนที่เขาปั่นปั่นปั่นตะกี้นะครับ แล้วก็ใช้เปียงตัวนี้ลูบลูบลูบขึ้นจะไปให้น้ำมันแห้งนะครับ ต้องขจายปาดเร็วๆ ถ้าน้ำแห้งมันก็จะบ่เป็นวาล์วน้ำนะครับอันนี้ก็อยู่ที่จินตนาการเลยครับผม จะเอารอบ รอบไปตั้งไหน ไปตั้งไหนนะครับ เอาสั้นเอายาวว่า แล้วแต่ แล้วแต่สลานะครับ แล้วแต่คนทำนะครับ แค่นี้ก็พอละมันก็ น่าจะ ออกมาใกล้เคียง ลอฟ มากแล้วนะครับ อย่าตัวอู้ตัวอีกหนึ่งครับ <laughs> ได้ก้มแหมอ่ะ จากที่มีฟองอากาศนักๆตะกี้นะครับ ลูบกำแล้วก็เอาเปียงปาดเหี่ยกำ ก็งามขึ้นมานะครับ จากนี้ผมก็คัดเหลือฟังนี่แหมด้านหนึ่งบริคัดเดี๋ยวสามด้านนี้ผมคัดเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบไปดีก่อนนะครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าก็ มาว่ากันยำกำเรื่องว่า รอกระถางทรงไหนนะครับแต่ผมอยากรอ กระถางแคคตัสสามหลุมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอัดคลิปสอนแล้วก็ ลง YouTube เพิ่มกันนะครับคลิปนี้ผมแนะนำกันคัดลอกมาก่อน <laughs> ง่ายๆครับผมโอเคคลิปนี้ขอจบไปก่อนครับผมสวัสดีครับ